สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้วันเสาร์ที่ 14 ตุลาคม กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะคู่ที่มั่นใจสุดจัดชุดจัดเดี่ยวของมันต้องมี ค่ำคืนวันนี้มีมาฝาก 3 EP และตอนนี้ท่านกำลังอยู่ที่ EP 3 2 คู่ อิตาลีกับมอลตา แล้วก็สหรัฐกับเยอรมัน ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเริ่มต้นเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคปคู่แรกครับ อิตาลีกับมอลตา แข่งขันกันตอน 1:45 อิตาลีต่อ 3 ลูกควบ อิตาลีกับมอลตาเป็นเกมในกลุ่ม C ครับ สถานการณ์ในกลุ่ม C เนี่ย อังกฤษเป็นทีมจ่าฝูง และอีก 3 ทีมที่เหลือครับไล่เรียงกันมานะ 2 3 4 ก็มีอิตาลีมียูเครนมาซิโดเนียเนี่ย เป็นทีมที่มี 7 คะแนนเท่ากันหมดเลย เป็นกลุ่มที่จะช่วงชิง การผ่านเข้ารอบก็คือตามสอยห้อยตามอังกฤษนั่นแหละ เพราะอังกฤษนั้นฉีกไปเป็น 13 คะแนนก็มีระยะห่าง 6 คะแนนสบายๆ อย่างไรก็ตามอิตาลีกับมอลตานี่ก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่เข้าทาง เพราะว่ายูเครน จะต้องตัดแต้มกับมาซิโดเนียเหนือนะเพราะนั้นวันนี้อิตาลี 3 คะแนนเต็ม และก็นั่งดูว่าผลเกมคู่นั้นจะจบยังไง ยิ่งถ้าจบด้วยการเสมอกันเนี่ยก็ยิ่งเข้าทางอิตาลีเลย สบายๆเลย อย่างไรก็ตามครับ อิตาลีกับมอลตา บอกเลยว่าบอลคนละเกรดบอลคนละไซส์บอลคนละขนาด เจอกันเมื่อไหร่อิตาลีก็ชนะเมื่อนั้น เจอกันมา 5 ครั้ง อิตาลีชนะมอลตาทุกครั้ง แต่ มีข้อสังเกต ที่สังเกตมานานแล้วด้วยเกมคู่นี้ เป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถูกจดบันทึกแล้วก็น่าติดตาม อิตาลีแม้จะชนะมอลตาทุกครั้งที่เจอ แต่ไม่เคยชนะมอลตาเกิน 2 ประตูเลย ไม่ 1-0 ก็ 2-0 อิตาลีจะชนะมอลตาแค่ประมาณนี้เท่านั้น มันน่าแปลกไหม 5 ครั้งในสถานการณ์ที่อิตาลีนั้น ไม่ว่าจะครั้งไหนก็เต็มไปด้วยนักเตะระดับเกรด B บวก A บวก เหนือกว่ามอลตาทุกครั้ง และก็ต่อแพงทุกครั้ง 5 ครั้งเนี่ยอิตาลีต่อแพงทุกครั้ง และแพ้ราคาทุกครั้ง เพราะฉะนั้นแค่ 1-0 2-1 คือมันเหมือนตั้งใจจะชนะแค่นี้ และครั้งนี้จะอย่างนั้นหรือเปล่า น่าสนใจมาก เพราะทุกครั้งเวลาอิตาลีเจอมอลตาต่อแพงทุกครั้ง ไม่เคยยิงขาดเกิน 2 ประตูเลย มันเป็นไปไม่ได้ มันอาจจะต้องมีบ้างไหมสักครั้งสองครั้งที่แบบ บอลมันคนละเกรดอะ ไอการที่จะไล่ถล่มกันบ้างในบางครั้งบางเกมมันต้องมีบ้าง แต่นี่ไม่มีเลย น่าแปลกใจ อย่างไรก็ตามสองพูดูแฮนดิแคปปรากฏว่าเจ้าทั้ง5ราย ก็แน่นอนครับเชื่อใจอิตาลี 4-1 ปรับราคาลดลงในช่องเจ้าบ้าน ช่องเสมอขึ้น3ลง2ช่องทีมเยือน ขึ้น2ลง3ความน่าแปลกใจคือมันก็ยังมีการปรับราคาลดลงในช่องเสมอปรับราคาลดลงในช่องมอนตาด้วยนะ ทั้งที่จริงแล้วบอลมันห่างชั้นมันน่าจะปรับละเอียดละเอียดที่ช่องอิตาลีล้วนๆแต่มันก็ไม่เป็นอย่างนั้น แม้โดยภาพรวมก็ยังเชื่อใจอิตาลีแหละ ส่วนแฮนดิแคปในราคา3ลูกควบ จะเห็นว่าเจ้าทั้ง5ราย ยืนอยู่กับเจ้าบ้านบอลต่อหมดเลย และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนบอลรอง แต่บอกเลยว่าแฮนดิแคปนี้ มันดูแปลกๆดูแปลกๆก็อย่างที่บอกครับว่าสถิติการจัดการมันฟ้องว่าสิ่งที่เคยทำกันมาเนี่ย มันเหมือนตั้งใจชนะกันแค่ 2-0 ยืนพื้น เพราะนั้นวันนี้ขอเลือกที่จะตรงข้ามแฮนดิแคปครับ ตรงข้ามแฮนดิแคปเพราะเชื่อว่า ต้องมีดีลอื่นๆ ที่สำคัญ จนทำให้อิตาลีจะชนะมอนตาไม่ขาด เกินแฮนดิแคป เพราะนั้นให้เลือกส่วนรองมอนตาครับ แพ้แน่นอนครับ และก็คิดว่าจะแพ้ด้วยสกอร์ 2-0 ด้วย นะส่วนรองมอนตา เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่1ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันเสาร์นี้ สวนรองมอนตานะ คู่ต่อมาเช็คข้อมูล2พูลโดยแฮนดิแคปสหรัฐกับเยอรมัน แข่งขันกันตอนตี 2เยอรมันบุกไปต่อครึ่งลูก นะก็เป็นบอลกระชับมิตรละครับ ต่างฝ่ายกันก็ซักซ้อม เพื่อเตรียมตัว เกมสำคัญสำคัญในอนาคต นะสหรัฐก็เป็นทีมใหญ่ในภาคฝั่งของคอนคาเคฟ เยอรมันก็เป็นทีมใหญ่ของภาคฝั่งยุโรปนะขุมกำลังก็จัดกันมาค่อนข้างจะเต็มที่พอสมควร อย่างไรก็ตามสองพูด้วยแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5รายปรากฏว่าเจ้าทั้ง5รายวันนี้เชื่อใจเยอรมัน พูเลือกเยอรมันชัดเจนปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องนี้ ในขณะที่ช่องเจ้าบ้านเพิ่มขึ้น4ไม่ขยับ1ช่องเสมอเพิ่มขึ้น2ลง2ไม่ขยับ1เพราะนั้นพูอยู่กับเยอรมัน แฮนดิแคปเป็นเยอรมันต่อครึ่งลูก พูทั้ง5รายก็เลือกอยู่กับ เยอรมันบอลต่อปรับราคาลดลงหมดเลย ในขณะที่ช่องบอลรองสหรัฐเพิ่มขึ้น4ลดลง1เพราะนั้นพูนี้แฮนดิแคปนี้ วางใส่ต่อเยอรมันครับ เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวตัวที่2ใน EP 3 ประจำค่ำคืนวันเสาร์เป็นเกมกระชับมิตรนะ เพราะนั้น EP 3 2คู่เนี่ยเป็นเรื่องผสม บอลยูโร 2024 อิตาลีกับมอนตา3ลูกควบ รองมอนตา หรือมอนต้านี่แหละ ในขณะที่คู่หนึ่งกระชับมิตรสหรัฐกับเยอรมันอยู่ต่อเยอรมันครับ ส่วนท่านใดยังไม่ได้ฟัง EP 1 ยังไม่ได้ฟัง EP 2 รบกวนติดตามให้ครบ ชอบตัวไหนจัดไป ไม่ชอบตัวไหนตัดทิ้ง โชคดี สวัสดีทุกคน